อุปกะชีวกก็เช่นเดียวกัน เมื่อฟังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนาดนั้นแต่ด้วยความที่อุปกะชีวกเป็นนักบวช ก็มีความรู้ผู้ที่มีความรู้เขาจะข่มสีหน้าและอากัปกิริยาได้ ถึงเขาจะไม่ชอบแต่เขาก็ไม่แสดงท่าทางออกมาแบบผู้ไม่มีการศึกษา ไม่เป็นไรฟังแล้วก็ไม่ค่อยถูกหูแต่ด้วยความที่เป็นผู้รู้เหมือนกัน ก็เลยทูลกลับว่าดูก่อนอาวุโส ท่านปฏิญาณโดยประการใด ท่านควรเป็นผู้ชนะหาที่สุดไม่ได้ เราอยากจะทราบนามของท่าน ว่าท่านมีนามว่าอย่างไร องค์พระสัพพัญญูพระตถาคตเจ้า ก็เลยได้บอกชื่อนั้น แก่อุปกะชีวกว่า เราเป็นผู้ที่มีชัยชนะหา